เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันสถานการณ์ทั่วโลกส่งผลกระทบต่อธุรกิจเป็นวงกว้างจากสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของความต้องการของผู้บริโภค แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจระหว่างประเทศที่ประสบปัญหามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา จนกระทั่งล่าสุดทั่วโลกต้องเผชิญปัญหากับวิกฤตไวรัสโคโรนาที่สร้างปัญหากระทบตั้งแต่ธุรกิจรากหญ้าจนกระทั่งถึงธุรกิจระหว่างประเทศ ซึ่งทุกประเทศก็มีแนวทางในการที่จะดำเนินการในการที่จะป้องกันรักษาไว้ซึ่งดุลการค้าของตัวเอง เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเอง การต่อสู้เพื่อที่จะคงอยู่ไว้ซึ่งธุรกิจให้ดำเนินต่อไปเป็นสาระสำคัญ ที่จะต้องเอาตัวให้รอดกับสถานการณ์ปัจจุบัน การเรียนในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์ในการดูแลเรื่องของปัจจัยการผลิต แล้วก็การลดความสูญเสียซึ่งทุกธุรกิจจะมีส่วนของต้นทุนเป็นปัจจัย จะเป็นตัวขับเคลื่อนส่วนหนึ่งที่จะส่งผลไปต่อผลประกอบการที่เป็นกำไร เพื่อที่จะให้สามารถอยู่ได้ในสถานการณ์ดังกล่าว หัวข้อบรรยายในวันนี้จะเป็นกลยุทธ์การลดต้นทุนในหมวดของปัจจัยการผลิต แล้วก็จะเป็นเทคนิคของการลดความสูญเสีย ซึ่งทุกธุรกิจในการบรรยายจะครอบคลุมทั้งธุรกิจอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการนะครับในบทที่หนึ่งนั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องของหลักการ นะครับ ความเป็นมาแล้วก็แนวคิดในเรื่องของการบริหารต้นทุน ในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการแยกแยะเรื่องของต้นทุนนะครับ เรื่องของความสูญเสีย เรื่องของแนวทางการลดต้นทุนจากกระบวนการทำงาน นะครับ แล้วก็เรื่องของการควบคุมต้นทุนการผลิตมามองดูซิว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผู้บริหารมีมุมมองทางด้านการทำงานที่ชัดเจนเพื่อที่จะวางกลยุทธ์ในการควบคุมต้นทุนการผลิต นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในบทแรก เมื่อเรารู้ที่มาที่ไปเสร็จแล้ว ในบทที่สองเนี่ย ของการบรรยาย นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังทุกท่านเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้น ที่เป็นกลุ่มของความสูญเสียจากการผลิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตาม ตามหลักการตามหลักวิชาการก็จะแยกออกเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสูญเสียจากการผลิตที่มากเกินไป การสูญเสียจากการขนส่ง การสูญเสียจากกระบวนการคอย หรือการวางแผนที่ไม่สมดุล การสูญเสียจากการเก็บสินค้ามากเกินไป เนื่องจากตลาดผันผวน แล้วก็การสูญเสียจากงานดีเฟกในกระบวนการหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวที่จะทำให้เสียเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายกับเวลา แล้วก็การสูญเสียจากการวางกระบวนการ ที่มากเกินความจำเป็นนะครับ ที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง